ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມາພົບພໍ້ກັບບ່າວຕຽງຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິເອົາເງິນໄປໃຫ້ ຫຼືວ່າຊື້ເຂົ້າ ແລະກໍຊື້ສາດເນາະ ທຳມີພີ່ນ້ອງ ອັນມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນຍ ເພິ່ນໃຫ້ບ່າວຕຽງເອົາເງິນໄປໃຫ້ແດ່ຈຳນວນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາອັນຊື້ເຂົ້າສານໄປໃຫ້ນຳແດ່ ແລ້ວກໍຊື້ສາດໄປໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເນາະ. ວັນນີ້ບ່າວຕຽງກໍຊິຊື້ໄປໃຫ້ ອັນຄືເອື້ອຍເທືອງ ເອື້ອຍເທືອງອັນຜົວປະລູກສີ່ຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຝາກເງິນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຕອນນີ້ກໍເຮົາຢູ່ໝູ່ບ້ານເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາກໍຊິເຂົ້າໄປຫາເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ໄປນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍໃຫຍ່ຫ້າງເນາະ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນເພິ່ນ ເພິ່ນນັ່ງຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ສະບາຍດີຈ້າ.
ສະບາຍດີເຈົ້າ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເອື້ອຍງາມ
ໂດຍ
ງາມທັງໃຈ ງາມທັງກາຍເນາະ ງາມທຸກຢ່າງ
ງາມໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ແລ້ວກໍເອື້ອຍເທືອງເນາະ ສາວເທືອງຄັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລູກເພິ່ນ ຈ້າເອ
ບາຍບາຍລູກ
ຈ້າເອ ບາຍບາຍ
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 ບາຍ ລົງໄປ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍບາຍ.
ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານຕິລູກ. ເປັນ ໄປຊື້ນ້ຳແຂງ.
ອັນນີ້ກໍຄືອັນໝູ່ຂ້າງໆບ້ານກໍເພິ່ນມາຫຼິ້ນເນາະ.
ອັນນີ້ກໍຄືກັນນັ້ນແລ້ວນີ້ ມີຜົວອອກເຮືອນໃໝ່.
ອອກເຮືອນໃໝ່ບໍ່?
ເຮືອນນະ ບໍ່ທັນໄດ້ຫຍັງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງນະ.
ເດ້ ຕູ້ໜ້ອຍໆ ດິນແລ້ວນີ້ ກະຕິກໄປລະ.
ດຽວເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຂະໜົມກິນກັນເດີ.
ນອກກັນລູກ.
ນີ້ຄືອັນເພິ່ນ ໝູ່ບ້ານໃກ້ກັນແຫຼະ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນ ແລ້ວກະແບບເພິ່ນກໍລ້ຽງລູກ ແຕ່ຜົວກໍມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຫາກແມ່ມັນກໍທຸກຍາກເນາະ ເຮົາກໍສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 100,000 ເນາະ.
ບໍ່ເປັນຊອງຫຍັງຊັ້ນ. ໂອ້ ລູກ ປູ ອອກເທິວ ອອກກ່ອນລູກ ນັ່ງລູກ ພາກິນນ້ຳເຢັນກ່ອນ ນອກລູກ ລົງມາ.
ສະບາຍດີລະ ຍົກມືດູ ໃຊ້ລູກເຕົ້າໄປໃສເບິດແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍນັ່ງຢູ່ທາງລ່າງເດີພີ່ນ້ອງນະ ມານັ່ງເຫຍ.
ໃຊ່ລະ ສອງບັກນະ ໄປທາງໃດລະ ໄປຫຼິ້ນນະ.
ສະບາຍດີນະລູກ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນທິດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນມື້ເຮົາຖ່າຍທຳຢູ່ນີ້ກໍພໍດີເພິ່ນຢຸດໂຮງຮຽນ. ບັກຫຼ້າຊື້ແລ້ວບໍ່ ເອົາເງິນໄປໃຫ້ໂຮງຮຽນມັນ ຊື້ກິນຢູ່ບໍ່?
ຊື້ກິນຢູ່ບໍ່?
<laughs> ຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊຸດເສື້ອໃໝ່? ຊຸດເຂົ້າໂຮງຮຽນມີຢູ່ບໍ່? ຢາກໄດ້ບໍ່? ດຽວບ່າວຊິເອົາເງິນໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວໃຫ້ໄປຊື້ເອງໄດ້ບໍ່? ເອົາແຕ່ເງິນໃຫ້ນີ້ໄປຊື້ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ແມ່
ຊື້ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ເອີ ດຽວຊິເອົາໃຫ້ໄປຊື້ເບິດເນາະ ທັງນ້ອງທັງຫຍັງໃຫ້ໄປຊື້ເບິດທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ.
แล้วบัดนี้ก็อันมีผู้ใหญ่ใจดีเด้อ อันสาวเทือง แล้วเพิ่นสิซื้อที่ดินให้ เจ้า อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเนาะ แล้วก็อันมีหลายคนที่โอนเงินมาให้บ่าวเตียงพร้อม แล้วก็มีหลายส่วนผู้เล็กผู้น้อย แล้วก็ฝากเป็นเงินจำนวนหนึ่ง แล้วก็เพิ่นให้ซื้อข้าวสารนั่นกระสอบหนึ่ง ย้านว่าสาวเทืองบ่มีข้าวกิน แล้วข้าวสารกระสอบใหญ่
กินข้าวเจ้าให้นั่นแหละ นั่นก็ได้
โดย 50 โลตอนนี้
โดย
ให้ซื้อมาให้หั้นเนาะ แล้วก็ฝากเงินมาไว้ให้สาวเทืองใช้น่ะจำนวนหนึ่ง แล้วก็อันพอได้ไว้ใช้เนาะ แล้วเพิ่นก็
ซื้อข้าวเปลือก
เออ แม่นสิซื้ออัน สิซื้อดินนี่แหละ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ยังคุยกับอันเอื้อยงามเพิ่น แล้วก็พ่อหยังนะ
พ่อสี คำสี
พ่อคำสี พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใจดีแฮง ใจดีโดยตลอดหั้นเนาะ แม่น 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 เพิ่นก็ต่างขอต่างให้เนาะพี่น้อง ต่างซื้อต่างขอหั้นเนาะ
แม่นแหละ
บัดนี้เฮาขอซื้อนำเพิ่นน่ะ มีอัน เฮาขอซื้อนำเพิ่นน่ะ 30,000 พี่น้อง แล้วเพิ่นสิเฮกให้เนาะ เฮกให้ค่า แม่น ยาวไปอ้อมเฮือนลาวไว้หั่น ก็คืออยู่หั่นเลย แม่น ก็คือแบบมันอยู่แจแล้วหั่นนะ พอดีเหมาะแล้วพี่น้องเอ้ย คืออยู่แจเนาะ แม่น มันบ่ได้ คือบ่ได้อยู่ตัวหน้าตัวหยัง บ่ได้ม้างไปไส แต่อยู่แจให้แห้งให้เพิ่นน่ะจบ เพราะว่าเดิ่นเมเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะหลาย พี่น้องเอ้ย ก็เนาะ แล้วก็มีหม่องอื่นอีกเด้พี่น้องเอ้ย ดินเอื้อยงามเพิ่นถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ คนงามนี่มีดินหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยงามหลายๆ เด้อเนาะ ที่ใจดีพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ คือเก่ามื้อนี้ อันผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้เนี่ย
โดย
คือใจงามแท้เพิ่นว่า ฝากเงินไปให้ซื้อกินน้ำกินในก่อนนะ นะ ก็สิมีคือเก่าเนาะ แล้วก็เฮาก็มาคุยกับอันไอ้เทืองต่อบัดนี้ นี่อันสิขอโตอัน เอาข้าวมาให้ก่อนเด้อ ไปเอากระสอบข้าวมาให้ก่อน
นี่อันใส่จานน่ะ มันมีอยู่
ไปป้าให้ก็ได้ โอเค เอาไปเอานี่
เอาไว้
เด็กน้อยหุ่มมาหลายอัน ไปแล้วบ่
เด้เพิ่น
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากะอันได้เอาข้าวสารและสาดเนาะ ตามที่คำสั่งเพิ่นบอกมาหั้นแหละเนาะ อันแม่เพิ่นให้ซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย ข้าวสารก็กระสอบ 50 โลเนาะ อยู่พี้เท่าไหร่เนาะแม่
มัน 300,000 ปลาย 320,000
โอ้
300,000 350,000
บ่ได้ดอก 300,000 400,000 ปลายบ่พอ
โอ้ เนาะพี่น้อง
โลละ 5,000 8 5 40 โลละ 8,000 ข้าวสาร
โอ้ แม่นแม่นแม่น ก็คือกระสอบนี้นั่น ตีง่ายๆ คือแบบอยู่ทางบ้านบ่าวเตียงคือกระสอบละ 1,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวเป็นแบน
กระสอบหนึ่งนี่เนาะ
ในเฮือนตัวเป็นแบน
เออ
ในเฮือนนะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บัดนี้นะ อัน อันเงินอันนั้นหั่น เงินอันที่ว่าติดหนี้ค่าตู้หั่นยังอยู่บ่ ยังทันได้จุบบ่ เท่าใดอันนั้นน่ะเพิ่นว่า
4,300
อันที่ยังเป็นหนี้นี่อย่างเดียวนี้
เป็นหนี้เท่านั้นแหละ ก็ 4,300 นั่นแหละ เวียดมาถามสามสี่เทื่อ เราก็บอกให้เจ้าเอาเมือใช้เวียดเอ้ย มันบ่มีผู้หา
อ้ายว่าสิ
ข้อยว่านั่นนี่
ก้อนให้บัดไปทำงานมิตรี
อ้ายก็มิดใส่ม้อย กับผัวแหละดาว กับผัวว่าดาวใส่เสื้อผ้า แต่อยู่นำกัน บัดนี้ดาวแล้ว มันบ่เป็นหยังให้ แล้วมันก็หนีปะ
เออ เอากระซ่านะมาใส่
นี่มันก็ถิ่มไว้ให้ ก็บอกให้อ้ายเวียดเอาเมือ ก็บอกเอาเมือใช้เวียดเอ้ย
มันบ่เอาเมือ
เอาไว้มันก็
เอาเมือเฮ็ดหยัง
ยากข้อยว่า
ของออกจากบริษัท มันสิเอาเมือมันใช้ได้บ่
4,300
ได้ปีมันก็เที่ยวมาถามเจ้าอยู่หั่นล่ะ
ว่าเราคุกมันนี่
บัดนี้น่ะสิเอาเงินให้เด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศพุ้นแหละ ทั้งซื้อเครื่องซื้อของมาหยังนี่ก็เป็นเงินของเพิ่นเบิดนั่นแหละเนาะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นเงินก็ 3 ล้านกับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 3 ล้านกับ 7 แสนเด้อ เงินจำนวนนี้แหละ นี่เนาะพี่น้อง
เอาให้เขาละค่าตู้ก็เขามา
แม่น
เพิ่นให้เงินช่วยเหลือเด้
ก็คือเป็นหมื่นกว่าบาทอะไรนี่เนาะ <laughs> เหลือตู้อีก <laughs> ซื้อข้าวกินก็ยังได้
3 ล้าน
แม่
ไปซื้อข้าว
3,260,000 หมื่น
แม่น
มันลงได้เงินบาท
คันเหลือหั่นแหละไว้ซื้อข้าวในชาวา ก็เอิ้นคนนี่แหละเป็นในชาว ก็แม่นในชาวแท้ๆดอก
แม่นแม่น
หาเฮ็ดอะไร
ก็ซ้ำละชาวหั่นแหละเนาะ ก็คือ
บ่มีเอิ้น บ่มีมนต์เว้า แล้วก็เลยเอิ้นเป็นในชาวซะ
ใจงามแหละนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แพงคือลูกคือเต้านะ ก็ได้แต่ฮักแล้วว่าแม่ในชาวก็บ่ได้มีหยังได หลานเดินเจ้าก็ทุกข์ ตาเห็นนี่แหละ
เทวดามาพูด นี่เลยมันเว้าตะกี้
เชื่อเรื่องลาวก็ได้
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิได้มอบเงินให้อันเอื้อยเทืองเนาะ อันเจ้าอายุจักปีนะ
27
เพิ่นถามมา เออ 27 เพิ่นหลายคนก็บอกว่า โอ้ อายุยังน้อย แล้วก็อันเลี้ยงลูกตั้งหลายคนเนาะ เพิ่นก็สงสารนี่แหละ เพิ่นเอาเงินให้บ่าวเตียงมาพี่น้อง สาม รวมทุก รวมได้หลายคนนั่นแหละเนาะ ก็บ่แม่นคนเดียวนี่ อันก็เหลือเงินมาจากบ่าวเตียงซื้อข้าวซื้อของมาให้เพิ่นนั่นก็ยังเหลือเงิน 3 ล้านกว่ากีบเนาะพี่น้อง 3,700,000 กีบเนาะพี่น้อง อ่ะ ก็สิมอบให้ไอ้เทืองเพิ่น เจ้า ไปซื้อหยังก็แล้วแต่หั้นแหละเนาะ โดยบัดนี้ฮะ เดี๋ยวสิให้อันเอื้อยเทืองนี่ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อ อยู่ทางต่างประเทศ ทางสหรัฐอเมริกาพุ้นแหละ แล้วก็มีทางประเทศไทยนำเนาะ แล้วเฮาสิอ่านชื่อรวมให้ฟังว่ามีไผแน่เนาะ ก็มีพ่อใจ แล้วก็แม่พรเนาะ แล้วก็แม่เพชร ເພັດ ແລ້ວກະມີອັນອ້າຍຈ້ອຍ ແລ້ວກະເອື້ອຍຕິມເນາະ ແລ້ວກະມີເອື້ອຍ ມີລິນດາເນາະ ແລ້ວກະໄຊຊະນະເດີ ອັນນາມສະກຸນເພິ່ນ ແລ້ວກະພໍ່ທອມເນາະ ແລ້ວກະພໍ່ຕໍ່ ທີ່ຝາກໃຫ້ມານີ້ເນາະ ແລ້ວກະອັນມີຫຼາຍໆຄົນທີ່ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອອກຊື່ ແລ້ວກະມີທາງຝັ່ງໄທແດ່ ທາງອັນພໍ່ແມ່ທາງອາເມລິກາແດ່ເນາະ ກໍຕ້ອງ ກໍຝາກໃຫ້ເອື້ອຍເທືອງຫັ້ນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່ ແລ້ວກໍອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເນາະ ເວົ້າຜ່ານນີ້ແຫຼະ. ເຈົ້າ.
ຂອບຄຸນເດີທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອລູກຫຼານ ທີ່ເບິ່ງທີ່ແຍງ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ
ທຸກໆຄົນ
ທຸກໆຄົນເດີ ຊ່ອຍລູກຫຼານ.
ສາທຸເນາະ.
ສາທຸ.
ຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ແຄ້ນໃນໃຈ.
ເພິ່ນເວົ້າບໍ່ເປັນປານໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ຈະນຳປ້ອນເຂົ້າປາກລິບ
ບໍ່ພໍ ໃຫຍ່ຄືວ່າລະ 20 ປາຍປີ ເອົາຜົວ 10 ປາຍປີ ໂອ້ຍ ໂອ້ ມີພໍ່ມີແມ່ ມີຜູ້ດູແລເລີຍເອົາ. ໄປແລ້ວວ່າຊິເປັນເຮືອນກໍບໍ່ເປັນຄືຈັ່ງຊີ້.
ໂດຍ ບັດນີ້ກໍຄົນຕໍ່ໄປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຄ່າເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ກໍບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ ເພິ່ນໄວ້ໃຫ້ ໂອ້ຍ ໄວ້ເສຍຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຄືວ່າໃຈດີແທ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ ອັນເອື້ອຍງາມນີ້ ທັງງາມທັງນ້ຳໃຈ ງາມທັງພາຍນອກເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ງາມໄປເບິດ.
ແມ່ນ.
ມານັ່ງຢູ່ແມ່ນະ ເຄີຍມານັ່ງຮຽງນະສາວ ຮຽງນະສາວນະກວ່າ.
ໂດຍ ແລ້ວເພິ່ນກໍຝາກບໍ່ຕຽງມາໃຫ້ຄືກັນ. ໂດຍ ແລ້ວກໍອັນນີ້ເດີ ອັນທີ່ເຮົາຊິມອບເງິນໃຫ້ເອື້ອຍນາງເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍອັນຈຳນວນເງິນກໍໃຫ້ເອື້ອຍນາງເພິ່ນນັບເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຳນວນເງິນ 1 ລ້ານກີບເນາະ.
ລ້ານກໍລ້ານແຫຼະ ອະ
ອັນ
ນັບຍັງຮອດລ້ານແລ້ວກໍຮອດລ້ານແລ້ວ.
ເຈົ້າຂອງເງິນເພິ່ນກໍຊື່ອັນ ຊື່ແມ່ເພັດເນາະ ແລ້ວກໍອ້າຍຈ້ອຍ ແລ້ວກໍເອື້ອຍຕິມເນາະ ໄດ້ຝາກໃຫ້ອັນແມ່ງາມນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍງາມນີ້ແຫຼະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເນາະ.
ຂອບໃຈເດີ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອລູກຫຼານ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງທຸກໆທ່ານເດີ. ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ເຄາະຢ່າພານ ມານຢ່າບຽດໄດ້ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ເປັນສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງຕໍ່ລູກຕໍ່ຫຼານ ສາທຸ.
ກໍສາທຸເນາະ.
ສາທຸ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍເວົ້າລຽນລິດໆເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອວຍພອນນີ້ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດບັດນີ້ກະເຮົາຊິມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງອັນເອື້ອຍເທືອງນີ້ ຫຼືສາວເທືອງນີ້ແຫຼະເນາະ ວ່າມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະຕອນນີ້?
ດີໃຈ.
ຄືແບບວ່າ ເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າຊິມີຄົນຊ່ອຍແບບນີ້ເນາະ?
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยคิดเลย
แบบในชีวิตนี่นะ คิดว่าสิมีคนซื้อดินแล้วก็เอาเงินมาให้ ซื้อให้แบบของกบของกินมาให้แบบนี้บ่
บ่เคยคิด บ่เคย
ก็มีอยู่บ่ในบ้านนี่แบบนี้เนาะ ยังบ่มีบ่
มาแต่อายุ 7 ปีฮะ ก็เคยเห็นปี 2021
แต่ข้อยเกิดมาก็บ่เคยเห็นไผมาช่วย
แต่ว่าอย่างช่อยก็ช่อยในกบในกินแจกเล็กๆน้อยๆบ่
แม่น
โดย
โอ้
ก็ซอยกันนี่แหละ ออกจากนี่แหละก็คือบ่ได้กินโลด ผู้ซอยน่ะก็ได้
โอ้ เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มีความรู้สึกจั่งใดบัดนี้เนาะ ที่เพิ่นมาช่อยขนาดนี้นะ
ดีใจ
อยากขอบบุญขอบคุณเพิ่นหยังแน่ ผู้ที่ช่อยซื้อดินให้นี่ ถือว่าสำหรับตัวข้อยนี่มันยิ่งใหญ่แฮงอีหลีเด้
แม่นแหละ
ซื้อดินให้นี่มันบ่ธรรมดาเด้
ผู้มาให้
พ่อแม่แท้ๆบางคนยังบ่ได้ซื้อให้ใด ต้องหาเองใด
ตาก็ยังออก
<laughs> เฮาก็ขนาดตัวเฮาเองเฮาก็ยังบ่เคยเห็นหั้นนะ ตัวที่เฮามา คนมาถ่ายแท้ๆกันเนาะ ถือว่า โอ้ ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ น้ำใจงามอีหลี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทุกท่านในทั้งต่างประเทศเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณแทนอันสาวเทืองเพิ่นแหละพี่น้อง บ่เตียงกะเนาะ ถือว่า โอ้ ซึ้งในน้ำใจของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ปะบ่ถิ่มคนจนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดก็บ่เว้าหลายใจห้างแหละเนาะ ลูกเพิ่นก็จั่งให้แหละ เฮามามอบเครื่องมอบเงินให้เพิ่นแล้วก็ถามไถ่เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิขอตัวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย จั่งใด เจ้า จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ อันเอื้อยทุกคน เจ้า
ขอบใจ
จั่งใดก็
เด้อ อยู่ดีมีแฮง
บ่ เอื้อยลาวไห้แทนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ใจเนาะ แต่เกิดมาบ่เคยเห็นหลานเป็นอันนี้นะ
อันนี้คือเพิ่นไห้ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าอัน
ภูมิใจหลายช่วย
เพิ่นตื้นตันใจหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะเอ้ยเนาะ
บ่เคยได้เนาะ
บ่เคยได้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ก็คือแบบ
ก็ภูมิใจช่วยลูกช่วยหลาน
แม่น นะ ก็มีผู้ แม่น แม่น
อุดหนุนนะ มีผู้เลี้ยงซอย
แม่น
ก็ดีใจหลายๆ
แล้วเพิ่นก็คิดเห็นอีก
แม่น
เห็นใจอีกหั้นนะว่า โอ้ เอื้อยงามก็ใจดีแบบให้อยู่ซื่อๆมาโดยตลอด
แม่น
นั่นแหละ เดี๋ยวรอบ แล้วก็บ่มีแต่รอบนี้ เพิ่นบอกมาว่ารอบหน้ารอบในเพิ่นก็สิฝากมาให้อีกคือเก่าเนาะ เงินเนาะ
โดย โดย
เจ้า ก็ให้ดูแลกันแบบนี้ก็ให้เอื้อยงามใจดีไปตลอดเด้อ เพิ่นว่าเนาะ ฝากถึงเอื้อยงามเนาะ สาธุทุกคนกะ ขอตัวกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกคน บ๊ายบายก่อนล่ะเอ้ย บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้เอาเครื่องและเอาข้าวกับสาด และก็มอบเงินให้ไอ้เทืองเพิ่นแล้วเนาะ เราก็ได้ถามเรื่องที่ดิน ก็มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง ก็สิซื้อดินให้เพิ่นเนาะ จำนวน 30,000 บาท ก็คือซื้อในที่หม่องเพิ่นอยู่เลยเนาะ อยู่เฮือนเพิ่นนั่นแหละ ก็คือเอื้อยงามเพิ่นแบ่งให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใจงามเนาะ ใจงามสมชื่อดีพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นสิแบ่งให้ หรือเพิ่นสิแหกให้ จำนวนกว้างเติบได้พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยงามเช่นกันพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศทุกท่านเนาะ บ่ว่าทางอเมริกาหรือบ่ว่าทางประเทศต่างๆ เนาะ ที่โอนเงินเข้ามาให้บ่าวเตียง หรือว่าทางประเทศไทยพร้อมพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทั้งรายชื่อและบ่มีรายชื่อ บางคนบางท่านเพิ่นก็บ่ให้ออกรายชื่อเด้อพี่น้องเนาะ ก็ตามบ่าวเตียงที่ได้อ่านไป พี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อเนาะ สำหรับถ้าคลิปใดหรือว่าพี่น้องที่ได้ฝากเงินมาแล้วก็บ่าวเตียงถ่ายคลิปอัพคลิปให้ล่าช้าก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็เวียกหลายแฮงช่วงนี้เนาะ บ่าวเตียงสิพยายามให้อัพลงแล้วก็ถ่ายให้ได้ครบทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องใจเย็นๆ เนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้มา ท่านให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข เดินย่างไปทางใดก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพง ให้อายุมั่นขวัญยืน สาธุเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อ บ๊ายบายทุกคน สบายดี